ตามผับตามบาร์ เป็นคน ชอบ แบบผู้ชาย
เย
เย้
สนุกไหมเห็นไหม
สนุกมา
เออ
กเฮ้ยแต่ว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากไม่เคยมาเลยแล้วก็แบบอยากมาอยากแบบ
อยู่ลองดูบรรยากาศเด็
อยากได้ feel
ชอบไหมเมื่อกี้ ที่
ชอบไหม
ผลักตกน้ำเมื่อกี้ชอบปะ
ไม่ชอบ
ไม่แกล้งกันนะอย่าดราม่านะคือแกล้งหน้าหมั่นไส้ไหมล่ะก็แค่แตะๆเอง เพราะฉะนั้นก็มา feel good กันครอบครัวมาได้เพื่อนมาได้แน่นอนสนุกสนานแน่นอนแต่สิ่งที่สำคัญมากที่สุดคือความปลอดภัยนะ
ค่ะ ค่ะ
ใส่เสื้อชูชีพแม้ว่าคุณจะว่ายน้ำแข็งแค่ไหนเมื่อกี้ผมตกน้ำอ่ะ ยังเหนื่อยเลยอ่ะว่ายน้ำไม่เหนื่อยมากอ่ะบรรยากาศของ EP นี้ก็เป็นอย่างนี้แหละ
ค่ะโอเคเดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนเนาะอยากกินมากเลยเราต้องขอขอบคุณนะคะแพรเทคน้องป๊อปค่ะ
One two three let's go
แพรเทค น้องป๊อป แม่นี่อย่าเล่นได้ปะ ขอขอบคุณนะคะแพรเทคน้องป๊อปนะคะ พาเที่ยววันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณนะขอบคุณมากจริงๆ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนายซีมี่แล้วก็ขอบคุณสามีที่พามาเที่ยว มากินข้าวกันดีกว่า บาย
กินข้าว
อร่อยมาก
ยัง